สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ยกยอดนะครับ ลูกของไม่ใช่สิใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน นะครับอ่านี่นะครับคอปเปอร์นะครับ นะครับจากสวนลีลาไทยนะครับ ผมได้แบ่งมาจากสวนลีลาไทย นี่ อันนี้เหลือใบไว้สี่ใบ หักไปใบหนึ่งเสียดายนะพยายามตัดระวังสุดๆแล้วแต่ก็เนี่ยใบหักไปใบหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นไม้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังยังสียังไม่ค่อยแดงจัดนะครับ นะครับนี่ ใบหักไปใบหนึ่งอันนี้ยอดนะครับ ยอดก็ได้รากมาเยอะเลยแบบนี้นี่แบบชำแป๊บเดียวนะครับ ก็ไปต่อได้เลย นี่ใบล่าสุด นะครับนี่ ฟอร์มใบจะพลิ้วๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชำกันต่อนะครับ เดี๋ยวทาทาครีม นะครับ นี่นะครับก็ทาครีม ทาครีมกันเชื้อรานะครับ ทาแผลต้นไม้นะครับ ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็อันนี้อีกแผลหนึ่งนะครับ นี่เราก็บีบไปอย่างนี้เลย ทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับ ให้ครีมเขาซึมเข้าเข้าไปในแผลนะครับ ก็เดี๋ยวก็ปลูก นะครับ เอาไปปลูกแล้วก็เอาไว้ในร่มนะครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ตอมาหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ยอดนะครับ ยอดนี่ก็รอให้เขารากเดินแล้วก็เติบโตต่อไปนะครับผม โอกาสเราก็มีโอกาสยกยอดไปเรื่อยๆ หรือว่าเราจะให้เขาเป็นแม่พันธุ์นะครับ ผสมผสมเกสรก็ได้นะครับผม อันนี้นะครับกับตอก็รอแตกหน่อออกมา แล้วก็ขยายจำนวนนะครับโดยการแยกหน่อนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการยกยอดคอปเปอร์ต้นนี้นะครับผม จากสวนลีลาไทยนะครับ โดยสวนพ่อจ๋านะครับผม วันนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ